บรรยากาศ ตามชนบทบ้านเฮาจ้ากำลังลกกาดำนา ลกแล้วก็จะได้เอามาไปดำจ้ะ เจ้าได้เท่าใดแล้วนะปุ้ยนะ
เก้าสิบกว่า
อืมมือหนึ่งสิได้นั่นหน่อยเด้อเนื้อกากันกำลังงามๆเลย เดี๋ยวมื้อแลงสิมาลกซอยดอก สิมาลกไล่มัดเด้กะยายพร ลกแล้วก็มาดำ พอดีว่าน้ำไหลเพิ่นว่าสิเอาออกอยู่ให้นี่มันยานมันเปียพุ่นน่ะ
โอ้ติดเพื่อนเนาะ
เพิ่นว่าสิสูบออกอยู่เด้นี่นะปุ้ย เพิ่นบ่เอาไว้
สูงแล้วนี่
สูบออกไปใส่เพิ่นแม่บึงก็ว่าอยากได้อยู่น้ำให้นี่ เราจะใส่ ไถแล้วขังไว้พอดี
กล้าน้อย
ให้นี่เฮ็ดเป็นข้าวหว่านเฮ็ดเป็นข้าวผายจ้ะเฮ็ดเป็นข้าวผาย ข้าวหว่านเม็ด เกิดมาแล้ว ก็เดี๋ยวขังน้ำใส่เลยฝนตกมา อีกจักอาทิตย์หนึ่งก็เอาปุ๋ยมาลง วิถีชาวนา อันนี้ข้าวหว่าน อีสานเอิ้นว่าข้าวผายเลยจ้ะข้าวหว่านเม็ด หว่านข้าวหว่านเม็ด ทางนี้แม่นกล้าจ้ะทางนี้ กล้าลกไปถ้าดำ ถอนออกไปดำจ้ะ มันข้าวเจ้าจ้ะข้าวเจ้าถอน เตรียมดินไว้ ถอนแล้วเตรียมดิน ตีดินไว้ เตรียมไว้สิดำแล้วจ้า ขาด บ้านเราก็เอิ้นว่าขาดเนาะ เอิ้นว่าขาด เตรียมดินไว้ถ้าปักดำ เอาน้ำลงแล้วเปียดี วิธีตามชนบทจ้า น้ำบ่พอก็ปล่อยลง สูบลง ฮอดยามนี้ก็ดำ ตกเย็นมาก็ถอนกล้าไว้ ถ้าดำมื้ออื่นอีก วนไปอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า ชีวิตของชาวนา เตรียมดินไว้ท่าดำ ถอนกล้าแล้วก็มาดำไร่นี้บัดนี้ ไร่นั่นดำแล้วแล้ว